ชื่อทีมก็เป็น Recombinant Human Peptide ครับ
จากพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
สถาบันการพละศึกษานะครับ วิทยาเขตสุพรรณบุรีครับ ก็มีชื่อทีมว่า Move of Life ครับ
Harmonic Hand ครับ จากโรงเรียนร่มเกล้าจังหวัดนราธิวาสครับ
ผลงานของเราก็จะเป็นการใช้ อี โคไล นะครับก็เป็นแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับในการผลิตโปรตีนที่มีความสำคัญในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อโรคครับ
ผลงานก็เป็นนวัตกรรมการออกกำลังกายครับ ที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายให้กับนักกีฬา
เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุครับ
ผลงานปีนี้เราค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มีแนวทางที่จะสามารถนำไปสู่การค้าได้
ไม่น่าเชื่อว่าแนวคิดหรือผลงานระดับมัธยมหรืออาชีวะเป็นผลงานที่ผมใช้คำว่าดี
งานเราแบบกรรมการถามเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังขาดอีกเยอะเลยที่เราจะต้องไปปรับปรุงอะค่ะซึ่งการแข่งแรกๆนี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหหนักหน่วงมากเลยอะค่ะพี่
แรงกดดันก็น่าจะเป็นระยะเวลาในการพัฒนาเครื่องนะครับ ก็คือว่ามันมีระยะเวลาในการทำเนี่ยน้อยครับ เราก็เลยทำได้ออกมาได้ไม่ค่อยตามเป้าหมายของคณะกรรมการเท่าไหร่ครับ
เรื่องงบประมาณครับ
ต้นทุนงบประมาณ
อาจจะไม่ไม่มากพอในการพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
ความกดดันที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือตอนที่ไปค่ายครับ พอเวลาที่จะมีกิจกรรมให้ไปปรึกษา มีพี่คนหนึ่งบอกว่าคุณทำได้แค่นี้หรอ ผมไม่ซื้อนะถ้าแค่นี้ เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะเผชิญกับคำนี้ได้ ก็เลยกลับมาพัฒนาให้เขาสนใจสินค้าของเราครับ
ได้รับรางวัลชนะเลิศในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับปริญญาตรีและปวสค่ะ
ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ
รางวัลชนะเลิศ กีฬาเพื่อสุขภาพระดับม.ปลายครับ
ในการพิจารณาเนี่ยเรามีหลักว่าง่ายต่อการสร้างเข้าถึงมีผลที่จะพัฒนาเรื่องสุขภาพได้ผลจริงๆ
นวัตกรรมเนี่ยในตัวมันเองคือมีประโยชน์ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องซับซ้อนแต่ต้องเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาของมนุษยชาติเราทำให้มันง่ายแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ
เราเราคิดว่าเราเตรียมตัวมาแต่สุดท้ายเราก็ยังตอบคำถามในจุดๆนั้นไม่ได้กรรมการก็เลยต้องฝากการบ้านให้เรามาทำก็ต้องขอบคุณคำคอมเมนต์จากกรรมการนะคะที่ทำให้เราได้ไปปรับปรุงผลงานตรงนั้นเราทำเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้งานเราอะค่ะมี Impact สูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะต่อยอดไปได้ไกล
ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยครับ เพราะว่าไม่ไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ครับ สนุกครับ แล้วก็ได้รับความรู้ครับนำเอาไปปรับปรุงเกี่ยวกับนวัตกรรมที่เราได้ทำขึ้นครับ ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม
ภูมิใจมากครับทำให้มีความคิดที่พัฒนามากขึ้น คิดก้าวไกลได้มากขึ้น และรู้จักการแก้ปัญหาที่ดีครับ จากการนำเสนอรอบชิงชนะเลิศนี่เราไม่คิดเลยครับ เรารู้สึกว่ากรรมการไม่สนใจสินค้าของเรา ไม่เหมือนจากที่รอบที่แล้วครับ
ถ้าเราจะไปกับคนเลยอ่ะมันจะต้องอีกอีกยาว
ยาก
แต่ถ้าโปรเจกต์นี้อยากให้ไปได้ไวที่สุด ก็คือจะเกี่ยวข้องกับสัตว์มากกว่า อย่างเช่นในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ cost ในการผลิตอะเริ่มต่ำลงกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ
คอมเมนต์รอบที่แล้วครับกรรมการเขาคอมเมนต์เรื่องให้เราปรับปรุงเครื่องเนี่ยนอกเหนือจากการวางที่พื้นนะครับเราก็เลยเพิ่มเป็นเสาเพิ่มระดับความสูงในการใช้เครื่องซึ่งเสาเนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ สิบเซนติเมตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อให้เข้ากับทุกชนิดกีฬาแล้วก็เข้ากับบริบทของนักกีฬาในการฝึกซ้อมนะครับ
จะนำให้ไปใช้กับขาได้ครับ จะทำยังไงให้ใช้กับขาได้ครับ แล้วก็จะมีการวางขายจริงครับ
อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดสามารถที่จะต่อยอดไปในเชิงอุตสาหกรรมได้
การมีโครงการประกวดรางวัลนวัตกรรมนี้ก็เป็นอีกสิ่งเร้าอีกอันหนึ่งของประเทศเราที่จะทำให้คนเนี่ยพยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะอยู่ได้ในตลาด แล้วก็กระตุ้นนวัตกรของเราเนี่ยก็จะทำให้เรา สามารถที่จะเคลื่อนสู่การที่เป็นนวัตกรรมที่สูงขึ้นได้
เริ่มต้นเลยค่ะ การคิดเริ่มต้นเป็นจุดที่ยากที่สุด แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราคิดได้ว่าเราจะทำอะไร แล้วเราต้องไปลองลองทำนิดนึง เพราะว่าเริ่มแรกค่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะเจอปัญหาอะไร แต่ถ้าเราสู้กับมัน เราคิดไปถึงจุดสูงสุดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้เราอะไปได้
ก็อยากฝากให้โครงการนี้ครับทำต่อไปครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีครับแล้วก็เสริมสร้างพัฒนาคนครับให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับทำนวัตกรรมหรือว่าประดิษฐ์สิ่งที่มีประโยชน์ต่อคนครับ
ครับก็อยากให้รุ่นน้องๆที่จะก้าวเข้ามานวัตกรรมนะครับก็ถ้าคิดอะไรแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับทำให้สุดความสามารถของเราแล้วมันจะได้ผลอย่างที่คิดไว้ครับ
ก็ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้
เด็กคนหนึ่งที่อยู่ภาคใต้ที่ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาส ที่ทำให้พวกเราได้มาในครั้งนี้ครับ
แบบนี้มาได้ บางคนอาจจะคิดว่าภาคใต้มีแค่
ว่า ระเบิด
เหตุการณ์ความไม่สงบ ภาคใต้เราก็มี
ของดี
เด็กที่มีความคิดที่จะพัฒนาประเทศอย่างพวกเราเช่นกันครับ